โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ หายกันไปนานเลยนะครับ ก็วันนี้อยากจะมีโอกาสได้กลับมา อีกครั้งในรายการเรื่องเล่าของผมกับพระองค์นะครับ ก็หวังว่าทุกคนสบายดีนะครับ ทุกคนสามารถที่จะพูดคุยกันได้ ส่งคำทักทายมาตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เราจะพูดคุยกัน เราก็หนุนน้ำใจให้เราได้มีเวลาที่ดีๆกับพระเจ้าของเรา มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างเจาะจงนะครับ แล้วก็เมื่อถ้าเราได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าอย่างไรแล้ว เราก็สามารถจะใช้พื้นที่ตรงนี้มาแชร์เรื่องราวนี้ให้กันนะครับ พี่น้องก็สามารถจะทำแบบนี้ได้ส่วนตัว แล้วก็บันทึกไว้ใน Facebook หรือใน YouTube แล้วก็เก็บไว้ดูเวลาผ่านไปก็ได้นะครับ ก็ผมก็ตั้งใจแบบนั้นเช่นกันนะครับ ในวันนี้ผมอยากจะมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับลูกๆของผมนะครับ ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเราได้อยู่ด้วยกันเยอะเลยนะครับ เนื่องจาก ก่อนที่จะมาที่ไทยนะครับ เราก็ต้องหยุดเรียนก่อนนะครับ ต้องอยู่บ้านเพื่อเตรียมตัวในการเดินทาง แล้วก็ไม่ได้เดินทางเยอะเพื่อที่จะไม่ไปติดเชื้อก่อน เราก็จะทำให้การเดินทางจะเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วเมื่อมาถึงไทยเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่า เรื่องระบบของที่นอร์เวย์กับที่ไทยเนี่ย ค่อนข้างต่างกันมาก เราจึงอยากจะเลือกแล้วก็ วางแผนการศึกษาการเรียนของลูก ช่วงนี้ลูกจึงอยู่บ้านกับผมเยอะเลยนะครับ แล้วก็เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น และมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือช่วงเนี้ยลูกของผมนะครับ คนโตแดนนี่นะครับ จะอายุประมาณ 11 ขวบ คนที่2ชื่อดีแลนนะครับ จะอายุประมาณ 9 ขวบ และคนที่3นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับ น้องวีดานะครับ อายุ 6 ขวบปีนี้นะครับ 3 คนเนี่ยบุคลิกนิสัยไม่เหมือนกันเลย มีความแตกต่างกันมากนะครับ ที่แดนนี่เนี่ยจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำมากๆนะครับ ถ้าตรงไหนที่เขารู้สึกว่าเขานำไม่ได้เขาก็จะรู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ถ้าตรงไหนเขารู้สึกเขานำเนี่ยเขาจะนำได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นผู้นำแก๊งนำเพื่อนๆของเขานะครับ แล้วก็ จะเป็นคนที่คอยห่วงใยน้องนะครับ มากๆนะครับ แล้วก็เนื่องจากโตเป็นลูกคนโตก็อาจจะถูกดูแลได้รับการ เอาใจใส่มากในช่วงแรก แต่หลังๆพอมีน้องๆก็น้อยลงเรื่อยๆ ก็อาจจะรู้สึกน้อยใจบ้างนะครับ ส่วนดีแลนเนี่ยเป็นคนกลางนะครับ ก็จะเป็นคนที่มีน้ำใจมาก คนนี้จะไม่ค่อยเป็นผู้นำอะไร แต่ว่าชอบเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ โอ้โห เป็นคนคอยเชื่อมระหว่างน้องคนเล็กกับพี่คนโต แล้วเป็นคนที่ เพื่อนๆรักนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้มีความซับซ้อนหรือความเป๊ะๆเหมือนพี่ชาย แต่ว่าก็จะโก๊ะๆเหมือนคุณแม่นะฮะ คนโตก็จะมีบางอย่างหน้าเหมือนคุณแม่ แต่นิสัยเหมือนคุณพ่อ คนกลางเนี่ยนิสัยเหมือน แม่นะครับ <laughs> เหมือนแม่กับพ่อรวมกัน ส่วนคนเล็กนี่เหมือนแม่แน่นอนนะครับ ก็ขี้อ้อนนะครับ แล้วก็ โถจะเป็นคนที่ มีบุคลิกบางอย่างที่ เป็นแนวเด็กผู้หญิงนะครับแต่คนคงพอเข้าใจแล้วผมเล่าเรื่องของวีดาให้ทุกคนฟังบ่อย ปัญหาคือ3คนนี้ เขาคิดไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันกินอาหารก็ไม่เหมือนกันด้วยแล้วหลายๆครั้งเนี่ยเราจะต้อง เลือก บางเมนูเนื่องจากพอกลับมาจากนอร์เวย์เนี่ยเราจะไม่ได้ทำทุกๆเมนูที่ทุกคนอยากกินเหมือนตอนที่อยู่ไทยเราอยากจะฝึกทุกคน ได้ลองกินอาหารที่คนอื่น กินด้วยจะได้ชอบแบบที่คนอื่นชอบจะได้ปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับหรือบางครั้งเราจะไปบางที่เราจะไปประชุมหรือเราจะไปธุระบางอย่างเราจะพาไปได้แค่คนเดียวโอ้โหอีก2คนก็จะน้อยใจบ้างก็จะงอนบ้างทำไมพ่อซื้อของให้แต่คนนี้ทำไมแม่พาแต่คนนี้ไปทำไมคนนั้นได้สิทธิพิเศษได้นอนกับแม่ทำไมคนนี้ไม่ได้ตรงนู้นโอ้ตรงนี้เป็นปัญหาเยอะในช่วงที่ผ่านมามาก แล้วก็จนถึงขั้นทะเลาะกันบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็แบบไม่อยากอยู่กับคนนั้นไม่อยากอยู่กับคนนี้แล้วก็งอนทะเลาะกันบ่อยๆครั้ง ในช่วงที่ผ่านมาจนผมต้องดุเลยนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจเวลาเห็น ลูกๆที่ผมรักเนี่ยเขาทะเลาะกันหรือว่าเขาไม่เข้าใจกันหรือเขาแย่งของเล่นหรือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ ไร้สาระ <laughs> ของเล็กๆที่เขาไม่ได้อยากได้แต่อีกคนนึงอยากได้เคยเป็นไหมครับ แต่ว่าอีกคนนึงอยากได้ก็อยากจะได้บ้างทั้งที่จริงๆไม่เคยอยากได้เลยหรือว่าตอนที่จะซื้อก็ไม่เอาแต่พอซื้อแล้วก็มาแย่งกันอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นแบบตามภาษาเด็กๆนะครับก็ทำให้ เราต้องสอนเรื่องราวแบบนี้กับเขาแล้วก็ผมก็พูดกับเขาหลายครั้งว่าถ้าลูกๆทะเลาะกันบ่อยๆแบบนี้ พ่อจะรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจเลยอยากให้ ทุกคนได้ รักกันมากขึ้นในแบบนี้นะครับ แต่มีอยู่ 2-3 เหตุการณ์ที่ผมสังเกตก็คือมีครั้งหนึ่งแดนนี่ไปห้างกับผมนะครับ แล้วก็อยากไปเป็นเพื่อนผมผมเอาโทรศัพท์ที่จอแตกอะไรต่างๆเนี่ยไปซ่อมเพราะว่ามันเสียที่นอร์เวย์ซ่อมไม่ได้หรือว่าซ่อมแพงมาซ่อมที่ไทยจะถูกกว่า ก็ไปซ่อมแดนนี่ก็ขอไปด้วยแล้วก็เราไปธุระ ตลอดนั้นนะฮะทางหลายชั่วโมงเนี่ยแดนนี่ไม่ขอให้ซื้ออะไรเลยนะครับ เขารู้ว่าเราต้องใช้เงินเยอะในช่วงที่เรากลับมาทางการเดินทางเยอะแทนนี่ก็เริ่มโตแล้วก็ช่วยคิดช่วย ประหยัดนะครับช่วย จะไม่ค่อยซื้อของเยอะเหมือนน้องๆนะครับก็จะโตแล้วก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดได้ แต่ว่าพอผ่านร้านคอมพิวเตอร์ร้านหนึ่งแดนนี่ก็พยายามลบเล้าสิ่งที่แปลกมากคือพ่อครับน่าจะซื้อเมาส์อันใหม่ให้ดีแลนเนื่องจากดีแลนใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของผมเมื่อ10 ปีที่แล้วของคุณ แล้วของคุณป้าที่ให้มานะครับ แล้วก็มันมีเมาส์ที่ผมเอามาใช้เนี่ยมันเก่ามากมากกว่า10 ปีมันเก่าเขาบอกว่าเมาส์ของดีแลนมันช้ามากผมว่าโอ้เขายังใช้ได้ไม่เป็นไรหรอกลูกแต่ดีแลนแดนนี่ก็ลบเล้าบอกดีแลนเนี่ยมันติดมากมันใช้ไม่ได้จนผมสัมผัสว่าเขาเป็นห่วงน้องจริงๆ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรเลยแต่ว่าต่อหน้าเขาเวลาเจอกันเนี่ยเขาจะทะเลาะกันนะแต่เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาจะไม่ค่อยคุยกันแต่เวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะคิดถึงน้อง วันเช้าวันนี้ ดีแลนก็ทะเลาะกับวีดาเพื่อจะแย่งกันไปที่ตลาดกับคุณแม่แต่ว่าเราจะปั่นจักรยานไปนะครับพอจะได้ออกกำลังกายด้วยแต่มันซ้อนได้แค่คนเดียวเอง ดีแลนได้ไปเพราะว่าดีแลนพูดกับคุณแม่ก่อนวีดาร้องไห้ร้องไห้ใหญ่เลยนะครับว่าอยากจะไปด้วยแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ไปแต่กลับมาดีแลนซื้อของ มาฝากวีดาเยอะมากเลยแล้วก็เป็นเงินที่เขาเก็บเองเขาบอกว่า เขาอยากไปกับแม่บ้างเพราะวีดาก็ไปบ่อยแล้วแต่ว่าเขาก็ รู้สึกเสียใจที่น้องไม่ได้ไปแล้วก็เขาก็รักน้องเขาซื้อของมาวีดาก็ยิ้มเล่นอย่างมีความสุขเลยครับวีดาเองก็จะพยายามถามเวลาไปข้างนอกกับผมหรือกับคุณแม่นะครับก็จะพูดถึง ทำไมน่าจะซื้ออันนี้ให้พี่ดีแลนซื้ออันนี้ให้พี่อันนี้ด้วยนะ สิ่งที่แปลกมากแล้วก็เห็นอยู่ใน3คนนี้แล้วก็สะท้อนถึงมุมมองนี้ว่า บางครั้งเราอยู่ด้วยกันเราอาจจะไม่ได้แสดงออกความรัก แต่ว่าเมื่อ ไม่ได้อยู่เราก็จะคิดถึงเพราะลึกๆจริงๆเราแคร์แล้วเรารักเขา แต่หลายๆครั้งเมื่อเราโตขึ้นเราอาจจะไม่ได้พูดหรือแสดงออกความรักของเรามากพอเพราะอาจจะคิดว่าเขาคงรู้หรือเขาหรือว่าไม่เป็นไรมั้งหรืออะไรก็ตาม แต่อย่าให้สิ่งนี้มันสายเกินไปที่เราจะแสดงออกความรักหรือบอกถึงความรู้สึกของเราได้มีโอกาสขอโทษขอบคุณหรือพูดสิ่งที่ เป็นกำลังใจให้กับกันและกันนะครับ เราอาจจะรู้สึกเก็บไว้แล้วไม่พูด แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียใจในวันที่โอกาสนั้นอาจจะ ไม่มีอีกแล้ว หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นพระพรกับคุณให้ทุกสิ่งที่ออกมาจากชีวิตออกมาจากปากของเรา เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะปากของเราหัวใจของเราเป็นหัวใจดวงเดียวกันที่ใช้ยกย่องพระเจ้าก็ให้ใช้หัวใจนี้ในการหนุนน้ำใจผู้อื่น เสมอไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับถ้าเรื่องนี้เป็นพระพรกับท่านอย่างไรช่วยพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์แล้วเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังบ้างว่าคุณรู้สึกยังไงหรือคุณมีคำพยานอะไรผมจะตามไปกดหัวใจกดคอมเมนต์ ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปเพื่อให้บรรยากาศในครอบครัวของเราในคริสตจักรของเราในออฟฟิศในที่โรงเรียนหรือที่ที่เราอยู่เป็นพระพรเริ่มได้ที่ตัวเราจากพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ